ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อจีซิงหยวนลอยตัวขึ้นไปบนท้องฟ้าสูงจึงปรากฏกระแสวังวนสีดำพร้อมกับเหนี่ยวนำจีซิงหยวนหายเข้าไปในนั้น เฉินเซี่ยงหันมองไปรอบๆพลางถอนหายใจออกมาอย่างผ่อนคลายเดิมทีที่นี่เคยมีผู้เชี่ยวชาญนับร้อยๆแต่ยามนี้มันเหลือเพียงเจียกังยี่เท่านั้น ชายชราเช่นเจ้าดวงแข็งชมัดดาไอ้กลุ่มระยำของเจ้าตกตายไปหมดแล้วแต่เจ้าเป็นคนเดียวที่ยังเหลือรอดเฉินเซี่ยงกล่าวปนน้ำเสียงหัวเราะนอกจากนี้เจ้ายังได้เห็นท่านลุงไปสู่เบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าถือเป็นบุญตายิ่งนักเพราะคนอื่นๆไม่มีวาสนาจะได้เห็น เจ้ายามนี้เจียกังยี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องทำเช่นไรมันตระหนักดีว่าไม่มีใครสามารถช่วยเหลือมันได้เนื่องจากจีซิงหยวนสังหารโหดพวกพ้องของมันไปหมดแล้ว การทะลวงระดับทำให้จีซิงหยวนมีความแข็งแกร่งจนไม่อาจประมาณได้เขาเข่นฆ่ากลุ่มคนชุดแดงและพวกพ้องได้อย่างง่ายดายราวกับพลิกฝ่ามือสิ่งนี้ทำให้เจียกังยี่เกิดความริษยาชิงชังเพราะคนที่ได้ทะลวงระดับกลับไม่ใช่ตัวมัน เมื่อความริษยาเข้าครอบงำจิตใจเจียกังยี่จึงเกิดอาการคลุ้มคลั่งเสียสติมันแหกปากตะโกนเพื่อระบายความชิงชังในใจจนเฉินเซี่ยงเริ่มรู้สึกรำคาญ แต่แล้วมันก็ต้องหยุดชะงักลงเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าที่ขยับเข้ามาใกล้ เฉินเซี่ยงเดินเข้ามาหยุดยืนข้างกายมัน ยามนี้เขานำดาบเทพเก้าชั้นฟ้าออกมากระชับมั่น ก่อนหน้านี้เจียกังยี่คาดเดาว่าเฉินเซี่ยงไม่สามารถใช้งานดาบเทพเก้าชั้นฟ้าได้เนื่องจากมาถึงขีดจำกัดในการใช้งานอย่างไรก็ตามยามนี้มันได้รู้แล้วว่าการคาดเดาของมันผิดไปถนัดเพราะเฉินเซี่ยงยังสามารถใช้งานดาบเทพเก้าชั้นฟ้าได้ ในที่สุดเจียกังยี่ก็ตระหนักได้แล้วว่าเฉินเซี่ยงจงใจเก็บซ่อนเอาไว้เป็นไม้ตายสำคัญและต้องการถ่วงเวลาพวกมันในการต่อสู้จริงๆอย่าห่วงข้าได้เตรียมสุสานไว้สำหรับเจ้าแล้วต้องบอกเลยว่าข้าเลี้ยงคางคกตัวเขื่องเอาไว้ท้องของมันมีพื้นที่ให้เจ้านอนได้สบายๆสิ้นเสียงดาบเทพเก้าชั้นฟ้าจึงตัดผ่าลำคอของมัน จากนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้ยัดซากศพของมันเข้าสู่กระจกเทพหกวิถีเพื่อให้เจ้าหัวคางคกได้กลืนกิน เมื่อตัวปัญหาถูกฆ่าตายไปทั้งหมดเฉินเซี่ยงจึงออกเดินทางไปยังช่องทางลับในเขตแดนอับแสงทันที หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างราบรื่น เฉินเซี่ยงเงยมองท้องฟ้าในที่สุดท่านลุงก็ทะลวงระดับได้สำเร็จหวังว่าเขากับชายชราครึ่งผีครึ่งวิญญาณจะมีความเป็นอยู่ที่ดีในเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋า ระหว่างนั้นเฉินเซี่ยงก็นึกไปถึงเรื่องการตกตายของเทพเม็ดยาหมื่นเต๋าซึ่งมันทำให้เขารู้สึกหดหู่ไม่น้อย เทพเม็ดยาหมื่นเต๋าเมื่อข้าไปถึงเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าข้าจะทวงความยุติธรรมให้แก่ท่านหลังจากเฉินเซี่ยงให้คำมั่นในใจมันก็ทำให้เขาคลายความหดหู่ลงได้ สืบเนื่องจากครั้งที่ชายชราชุดแดงพยายามควบคุมเขาด้วยมนต์สะกดมันส่งผลกระทบต่อจิตวิญญาณของเขาโดยตรงแม้พลังมนต์สะกดได้สิ้นสุดลงแล้วแต่จิตวิญญาณของเขายังคงบอบช้ำก่อให้เกิดความอ่อนไหวทางสภาพอารมณ์ อย่างไรก็ตามการพักผ่อนอย่างเต็มที่จะช่วยขจัดผลกระทบดังกล่าวได้อย่างง่ายดายเมื่อเป็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงตัดสินใจพักผ่อนเป็นเวลาหลายวันก่อนจะเริ่มออกเดินทางอีกครั้ง ถึงเวลาที่ข้าจะกลับไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเขายังมีศัตรูอีกมากมายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นตระกูลเทพท้าพิภพหรือยักษ์สาสวรรค์โบราณที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ปัจจุบันเฉินเซี่ยงได้บ่มเพาะหลักฐานพลังไร้วิถีระดับสูง มันส่งเสริมให้กายเนื้อทบทวีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นจนเขารู้สึกว่าผู้เชี่ยวชาญจากตระกูลเทพท้าพิภพจะไม่ถือเป็นภัยคุกคามสำหรับเขาอีกต่อไป ก่อนหน้านี้เขาถูกพวกมันไล่ล่าอย่างบ้าคลั่งมันทำให้เขาต้องหนีไปซ่อนตัวในพงไพรศิลาหมื่นเต๋าเมื่อครุ่นคิดถึงประเด็นดังกล่าวเขาก็รู้สึกเดือดดาลไม่ใช่น้อย ไอ้พวกตระกูลเทพท้าพิภพรอข้าสักประเดี๋ยวเมื่อกลับไปได้พวกเจ้าจะได้ประจักษ์ถึงความแข็งแกร่งของข้า เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นปัจจุบันเขาเดินทางเข้าถึงเขตแดนอับแสงแล้ว เขาไม่รู้เลยว่าช่องอุโมงค์ที่ลงมายังดินแดนไร้เต๋าในครั้งก่อนจะถูกปิดผนึกไปแล้วหรือไม่หากว่ามันถูกปิดผนึกเอาไว้เขาก็จำเป็นต้องค้นหาวิธีการอื่นเพื่อกลับขึ้นไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ หลังจากเดินทางมาหลายวันในที่สุดเขาก็มาถึงช่องอุโมงค์จากรอยแยกยามนี้เขาสังเกตได้ว่ามันมีขนาดเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้ข้าสามารถกลับไปได้แต่หากมาช้ากว่านี้เห็นทีว่าจะต้องติดอยู่ที่นี่ไปอีกพักใหญ่เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพร้อมกับควบคุมให้กระจกเทพหกวิถีลอยตัวฝ่ากลุ่มควันสีม่วงกลับขึ้นไปด้านบน เมื่อขึ้นไปถึงด้านบนเจ้าต้องระวังตัวให้มากอย่าลืมว่ามันมียักษ์สาสวรรค์โบราณฟงเคอเอ๋อกล่าว เข้าใจแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์จะมีสถานการณ์เป็นเช่นไร เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นหลังจากนั้นเขาก็เริ่มกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของอาณาเขตแห่งเต๋าสวรรค์ แม้อาณาเขตแห่งเต๋าสวรรค์จะไม่ได้เชื่อมต่อกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์แต่ต้องไม่ลืมว่านิกายสวรรค์ท้าพิภพและขุมกำลังภูผาเทพหมื่นเต๋าได้ส่งผู้เชี่ยวชาญไปตั้งรกรากที่อาณาเขตแห่งเต๋าสวรรค์ กระจกเทพหกวิถีลอยตัวขึ้นไปเรื่อยๆหลังจากผ่านไปหลายวันในที่สุดเฉินเซี่ยงก็กลับมาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่เป็นพงไพรศิลาหมื่นเต๋าจริงๆใช่ไหม ทันทีที่มาถึงเฉินเซี่ยงก็ได้ทะยานสูงเหนือท้องฟ้าครั้นจึงพบว่าพื้นที่โดยรอบเป็นผืนป่าอันกว้างใหญ่ เดิมทีสถานที่แห่งนี้มีกองกำลังยักษ์สาสวรรค์โบราณออกอาละวาดพวกมันสร้างความปั่นป่วนจนพงไพรศิลาหมื่นเต๋ากลายเป็นเขตแดนอันรกร้าง แต่ตอนนี้มันเป็นผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์เสียอย่างนั้น เมื่อนึกย้อนไปเฉินเซี่ยงจึงจดจำในถ้อยคำของเฉินช่ายได้ว่ามียักษ์สาสวรรค์โบราณบางคนสามารถส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ได้แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่เข้าใจว่าพวกมันจะสร้างผืนป่าขนาดใหญ่ไปเพื่ออะไร ตอนนี้ข้าสามารถปลดปล่อยพลังท้าพิภพออกมาได้แล้วและด้วยการบ่มเพาะกายาไร้วิธีของข้าก็ไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวหน้าไหนๆทั้งนั้นเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นยามนี้เขารู้สึกว่าหากต้องเผชิญหน้ากับจักรพรรดิแห่งมวลมนุษย์อีกครั้งเขาจะไม่ถูกกดดันเหมือนแต่ก่อนอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงขับเคลื่อนพลังผกผันเพื่อล่องหนแล้วจึงออกทะยานไปเหนือผืนป่าด้วยความระมัดระวัง แม้เฉินเซี่ยงจะไม่หวาดกลัวการเผชิญหน้ากับพวกมัน แต่ถึงอย่างไรพงไพรศิลาหมื่นเต๋าก็เป็นเขตแดนของยักษ์สาสวรรค์โบราณหากมียักษ์สาสวรรค์โบราณบังเอิญค้นพบเขาย่อมทำให้ยักษ์สาสวรรค์โบราณจำนวนมากปรากฏตัวอย่างรวดเร็วเมื่อถึงเวลานั้นมันจะเกิดความแตกตื่นซึ่งเขาไม่ต้องการ ทำไมเจ้าไม่เปิดทางผ่านมิติไปที่อาณาจักรลับโอสถเทพโดยตรง ฟงเคอเอ๋อถามขึ้น เห็นชัดว่าพงไพรศิลาหมื่นเต๋ามีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ดังนั้นข้าจึงต้องการตรวจสอบเสียก่อนเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นสภาพแวดล้อมในปัจจุบันมันดูไม่เหมือนสถานที่ของยักษ์สาสวรรค์โบราณเลยจริงๆเฉินเซี่ยงที่ทะยานอยู่เหนือท้องฟ้ามองเห็นว่าที่นี่มีผืนป่าและทุ่งหญ้าเขียวชอุ่มตัดสลับกันไกลออกไปมีแม่น้ำหลากหลายสายเชื่อมต่อกับผืนทะเลสาบกว้างใหญ่กล่าวได้ว่ามันเป็นเขตแดนที่งดงามยิ่งนัก ข้ากลับมาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์จริงๆใช่ไหม หรือว่าข้าหลงมาผิดที่อีกแล้ว เมื่อพบเห็นภาพฉากอันงดงามเฉินเซี่ยงก็สงสัยว่าตนเองอาจจะหลงเข้ามาในดินแดนอื่น จึงทดลองด้วยการเปิดทางผ่านมิติซึ่งมันสามารถทำได้ตามปกติ เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาก็เริ่มเอะใจแล้วว่าการไปที่ดินแดนไร้เต๋าอาจทำให้เขาต้องสูญเสียช่วงเวลาไปเนิ่นนานมิฉะนั้นพงไพรศิลาหมื่นเต๋าจะไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงมากมายขนาดนี้ ต้องทดลองด้วยมิติเวลา6วิธีเฉินเซี่ยงนำกระจกเทพ6วิธีออกมาแล้วจึงเข้าสู่มิติเวลา6วิธีเริ่มการตรวจสอบกงล้อแห่งโชคชะตาของคนอื่นๆเมื่อสามารถตรวจสอบสถานการณ์ของคนอื่นๆได้ชัดเจน ก็ทำให้เขายืนยันได้ว่าตนเองกลับมาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์จริงๆไม่รู้ว่าหงเหลียนจะยังอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ เฉินเซี่ยงเพ่งจิตถึงมู่หลงหงเหลียนในฉับพลันภาพของนางจึงปรากฏขึ้นที่บานกระจกเทพ6วิถี เมื่อได้เห็นมู่หลงเหลียนเฉินเซี่ยงถึงกับตาแข็งค้างพลางกลืนน้ำลายอึกใหญ่ครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นเพราะนางกำลังแช่ตัวในอ่างน้ำอุ่นด้วยร่างกายอันเปลือยเปล่า เฉินเซี่ยงจ้องมองนางไปเรื่อยๆโดยไม่คิดจะเอ่ยเรียกและแล้วนางก็ก้าวออกมาจากอ่างน้ำอย่างช้าๆเผยให้เห็นเรือนร่างอันเย้ายวนเต็มๆตาซึ่งมันทำให้เขาถึงกับโห่ร้องในใจเช่นคนคลั่ง นางไม่รู้ตัวเลยว่ามีคนผ่านกำลังถ้ำมองหึ่ฟงเคอเอ๋อหัวเราะร้ายๆได้ยินเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงตีสีหน้านิ่งๆเขาทำเฉยๆเหมือนไม่สิ่งใดเกิดขึ้นก่อนจะเก็บกระจกเทพหกวิถีและรอให้มู่หลงหงเหลียนแต่งตัวเสร็จแล้วจึงใช้งานกระจกเทพ6วิถีอีกครั้ง หงเหลียนเฉินเซี่ยงรออยู่พักใหญ่ก่อนจะเอ่ยเรียกนางไม่เช่นนั้นนางก็อาจจะรู้ได้ว่าเขาแอบดูนางอาบน้ำเมื่อครู่ก่อน เฉินเซี่ยงเจ้าหายไปไหนมาตั้งนาน มู่หลงหงเหลียนกล่าวถามด้วยสีหน้าประหลาดใจและเป็นสุข นางแยกจากกับเฉินเซี่ยงโดยไม่ได้บอกลากัน หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็ไม่เคยติดต่อมาอีกเลย ข้าถูกจักรพรรดิแห่งมวลมนุษย์ไล่ล่ามันทำให้ข้าต้องพลัดหลงเข้าไปในดินแดนต้องสาปเฮ่ออแต่จนแล้วจนรอดข้าก็กลับมาได้เฉินเซี่ยงกล่าวพลางถอนหายใจเกิดอะไรขึ้นกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ข้าหายตัวไปนานเท่าไหร่แล้วทำไมข้ารู้สึกว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์มีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในครั้งที่แยกจากกันมู่หลงเหลียนรู้เพียงแค่ว่าเฉินเซี่ยงเข้าไปในเขตแดนพงไพรศิลาหมื่นเต๋าหลังจากนั้นนางก็ไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงหายตัวไปไหนและเมื่อเฉินเซี่ยงบอกกับนางว่าเขาเคยถูกจักรพรรดิแห่งมวลมนุษย์ตามไล่ล่า นางจึงเผยสีหน้าห่วงกังวลแม้ปัจจุบันเฉินเซี่ยงจะยังปลอดภัยดีก็ตาม จักรพรรดิแห่งมวลมนุษย์แข็งแกร่งมากแต่เจ้าก็เก่งกาจไม่เบาที่สามารถรอดพ้นเงื้อมือมันได้ มู่หลงหงเหลียนกล่าวขึ้นหากนับจากครั้งที่พวกเราแยกจากกันมันก็ผ่านมานานกว่า3 ปีแล้ว ข้าหายไป3 ปีเชียวหรือนี่ เฉินเซี่ยงอุทานแม้ช่วงเวลา3 ปีจะไม่ถือว่ายาวนานเกินไปแต่ต้องไม่ลืมว่าเขาไปที่ดินแดนไร้เต่าไม่กี่เดือนเท่านั้น ทำให้คิดว่ามันมีช่วงเวลาที่แตกต่างกันไม่ใช่น้อย สถานการณ์ของยักษ์สาสวรรค์โบราณเป็นอย่างไร หลังจากพวกมันทำลายผนึกประทับลงได้พวกมันอาละวาดอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงถามขึ้นเขาพบว่าพงไพรศิลาหมื่นเต๋ากลายเป็นเขตแดนที่อุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งและการที่จะพัฒนาให้เป็นเช่นนั้นภายในช่วงเวลา3 ปีได้ก็สมควรมาจากอำนาจพลังบางอย่างมิฉะนั้นมันจะไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงได้มากมายขนาดนี้ มู่หลงหงเหลียนพยักหน้ายักษ์สาสวรรค์โบราณบ้าคลั่งอย่างยิ่งพวกมันออกอาละวาดและจับมนุษย์กินไปทั่วหย่อมย่านแต่พวกมันออกอาละวาดได้เพียงครึ่งปี ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์กันแน่เพราะจู่ๆก็มีกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลปรากฏตัวขึ้นพวกมันมีความแข็งแกร่งมาก นอกจากนี้ตระกูลเทพท้าพิภพได้เข้ารวมกับพวกมันเพื่อกำจัดจักรพรรดิแห่งมวลมนุษย์ ตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาล เพียงได้ยินชื่อเฉินเซี่ยงก็รู้สึกว่าการปรากฏตัวของยักษ์สาสวรรค์โบราณและตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลย่อมไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนเพราะชัดเจนว่าพวกมันมาจากเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าแต่ด้วยเหตุผลอันใดไม่มีใครทราบได้ ใช่พวกมันสมควรเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ทรงพลังอย่างยิ่งแม้ตระกูลเทพท้าพิภพจะเข้าร่วมเป็นพันธมิตรแต่ในความเป็นจริงแล้วตระกูลเทพท้าพิภพก็ไม่ต่างอะไรกับทาสรับใช้ จะว่าไปแล้วพวกมันก็ค่อนข้างแปลก ปัจจุบันพวกมันไม่ได้ทำสงครามเพื่อกวาดล้างยักษ์สาสวรรค์โบราณในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แต่พวกมันกำลังประกาศรับสมัครกำลังรบไปทั่วทุกที่พวกมันต้องการตั้งกองกำลังเพื่อบุกไปยังอาณาเขตแห่งเตาสวรรค์โดยประกาศว่าที่นั่นคือดินแดนปีศาจและเป็นต้นกำเนิดของยักษ์สาสวรรค์โบราณสายพันธุ์ต่างๆว่าไงนะ เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นครั้นแล้วเขาก็แค่นเสียงอย่างโกรธแค้นว่าบ้าจริง พวกมันเป็นกลุ่มคนสารเลวหึ่มมไอ้พวกตระกูลเทพท้าพิภพสมควรเป็นตัวตั้งตัวตีในเรื่องนี้ ต้องไม่ลืมว่าตระกูลเทพท้าพิภพคอยหนุนหลังขุมกำลังภูผาเทพหมื่นเต๋าอยู่ขณะที่ขุมกำลังภูผาเทพหมื่นเต๋าต้องการตั้งรกรากในอาณาเขตแห่งเต๋าสวรรค์ ฉะนั้นแล้วตระกูลเทพท้าพิภพย่อมรับรู้ว่าเฉินเซี่ยงมีพวกพ้องอาศัยอยู่ที่นั่น ในปัจจุบันพวกมันกำลังสงสัยว่าเฉินเซี่ยงอาจจะให้การสนับสนุนขุมกำลังในอาณาเขตแห่งเต๋าสวรรค์อย่างลับๆที่ทำให้สามารถพัฒนาความแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็ว ตระกูลเทพท้าพิภพยังไม่ล้มเลิกแผนการแย่งชิงมังกันครามท้าพิภพและแร่ศักดิ์สิทธิ์หมื่นเต๋าของเฉินเซี่ยงนอกจากนี้พวกมันยังไม่ลืมความเกลียดชังที่มีต่อเฉินเซี่ยงแม้ว่าเฉินเซี่ยงจะหายตัวไปหลายปีแต่พวกมันต้องการระบายความเกลียดชังกับผู้คนในอาณาเขตแห่งเต๋าสวรรค์ เจ้ากำลังโมโหใครอยู่ มู่หลงหงเหลียนสังเกตได้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังเดือดดาลจึงถามขึ้นทันที จะเป็นใครไปได้นอกจากไอ้พวกตระกูลเทพบัดซบ เจ้าไม่รู้หรือว่าอาณาเขตแห่งเต๋าสวรรค์เป็นถิ่นกำเนิดของข้า ครอบครัวและมิตรสหายของข้าล้วนอยู่ที่นั่นเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นชัดเจนแล้วว่าพวกมันต้องการบีบบังคับข้าด้วยวิธีนี้ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้มิน่าพวกมันถึงให้ความสำคัญต่อเรื่องนี้เป็นพิเศษมู่หลงหงเหลียนกล่าวขึ้น ในที่สุดข้อสงสัยที่คาใจนางมาเนิ่นนาน ก็ได้รับการเฉลยแล้ว จริงสิท่านอาจารย์ของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงถามขึ้นยามนี้เขาคิดจะเดินทางไปยังอาณาจักรลับโอสถเทพเพื่อติดต่อกับหลู่ชีเหลียน ท่านอาจารย์ฟื้นฟูหลักฐานพลังได้แล้วปัจจุบันเขากำลังเก็บตัวกลั่นปรุงยามู่หลงหงเหลียนกล่าวตอบท่านอาจารย์กำลังคิดค้นสูตรยาเพื่อส่งเสริมความแข็งแกร่งทางกายเนื้อมันมีส่วนผสมมาจากยักษ์สาสวรรค์โบราณหากประสบความสำเร็จก็จะสามารถบ่มเพาะกายเนื้อให้แข็งแกร่งเหมือนกับยักษ์สาสวรรค์โบราณได้ เป็นเรื่องที่ดีจริงๆหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จเฉินเซี่ยงพยักหน้าตอนนี้ข้าต้องขอตัวก่อนจริงสิเจ้าพอรู้หรือไม่ว่าตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลกับตระกูลเทพท้าพิภพจะเคลื่อนไหวเมื่อไหร่ ข้าไม่รู้ว่าพวกมันจะเคลื่อนไหวกันเมื่อไหร่แต่พวกมันเพิ่งประกาศรับสมัครกำลังรบเมื่อไม่นานนี้ มู่หลงหงเหลียนกล่าวข้าจะช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ให้เจ้าคอยติดต่อข้าก็แล้วกัน อย่างไรแล้วต้องรบกวนเจ้าด้วย เฉินเซี่ยงพยักหน้า กล่าวจบเฉินเซี่ยงจึงเปิดทางผ่านมิติเข้าสู่อาณาจักรลับโอสถเทพทันทีเมื่อปรากฏตัวขึ้นเขาก็ต้องประหลาดใจกับภาพฉากที่แลเห็น เดิมทีอาณาจักรลับโอสถเทพเป็นเขตแดนอันเวิ้งว้างมีเพียงบรรพกาลเต๋าท้าพิภพที่อาศัยอยู่ทว่าปัจจุบันมันกลายเป็นเมืองที่พลุกพล่านด้วยผู้คนเสียอย่างนั้น เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่ เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นก่อนจะนำกระจกเทพหกวิถีออกมา โดยที่ทดลองเพ่งจิตถึงหลงจิวเซียว ครั้นแล้วภาพของหลงจิวเซียวจึงปรากฏบนบานกระจกเทพหกวิถียามนี้หลงจิวเซียวกำลังอยู่กับบรรพกาลเต๋าท้าพิภพและคนอื่นๆอาวุโสหลงอยู่ที่จริงๆทำไมเขาถึงเข้ามาที่อาณาจักรลับโอสถเทพ เฉินเซี่ยงพึมพำขึ้นหลังจากระบุตำแหน่งของหลงจิวเซียวได้เขาก็เปิดทางผ่านมิติเข้าถึงในทันที ทันทีที่เฉินเซี่ยงปรากฏตัวขึ้นทุกคนที่อยู่กับหลงจิวเซียวก็ต้องตกใจไม่น้อยซึ่งทุกคนล้วนห่วงกังวลในการหายตัวไปของเฉินเซี่ยง พี่สาวชีเหลียนไม่นึกว่าจะได้พบท่านที่นี่พวกท่านกำลังหารือเรื่องอะไรกันอยู่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามทันทีเมื่อเห็นว่าหลู่ชีเหลียนและหลงหุยชานอยู่ที่นี่เขาก็คาดเดาได้ว่าทุกคนกำลังร่วมหารือกันอยู่ พวกเราหารือกันในเรื่องตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลและตระกูลเทพทาพิภพพวกมันต้องการโจมตีอาณาเขตแห่งเตาสวรรค์ปัจจุบันหมู่บ้านร้อยบุปผาและเมืองมังกรเก้าสวรรค์อพยพมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ หลู่ชีเหลียนกล่าวเจ้าอันธพาลน้อยเจ้าหายไปไหนมาตั้งหลายปี ข้าหลงไปที่ดินแดนลึกลับแต่ข้าไม่ได้อยู่ที่นั่นนานนักเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มทันทีกลับมาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ข้าก็ได้ยินเรื่องของตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลที่ต้องการคุกคามอาณาเขตแห่งเตาสวรรค์แต่เมื่อเห็นทุกคนยังปลอดภัยข้าก็สบายใจได้บ้าง อันที่จริงพวกเรามีความแข็งแกร่งมากพอที่จะเปิดสงครามกับพวกมัน แต่การทำสงครามในตอนนี้ย่อมทำให้เกิดความสูญเสียทั้งสองฝ่ายพวกเราต้องการความมั่นคงจึงไม่ต้องการทำสงครามกับพวกมัน อีกสักระยะข้าจะเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอาณาเขตแห่งเต๋าสวรรค์กับอาณาจักรลับโอสถเทพบรรพกาลเต๋าท้าพิภพกล่าวขึ้นเฉินเซี่ยงเจ้ามีความสัมพันธ์กับอาณาเขตแห่งเต๋าสวรรค์ เจ้าคิดจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วขึ้นทันทีท่านบรรพกาลเต๋าท่านรู้เกี่ยวกับตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลมากน้อยแค่ไหน ในที่นี้บรรพกาลเต๋าท้าพิภพถือเป็นผู้รอบรู้กว่าใครๆเมื่อได้ยินคำถามของเฉินเซี่ยงคนอื่นๆต่างหันไปมองบรรพกาลเต๋าท้าพิภพด้วยความคาดหวัง บรรพกาลเต๋าท้าพิภพส่ายหัวช้าๆข้ารู้เกี่ยวกับพวกมันไม่มากนักข้ารู้แค่ว่าตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลกับยักษ์สาสวรรค์โบราณมีต้นกำเนิดเดียวกันพวกมันมีความเกี่ยวข้องกันทางเชื้อสายนั่นหมายความว่าพวกมันเป็นกลุ่มคนที่ทรงพลังและมาจากเบื้องบนวัฏจักรหมื่นเต๋าส่วนแง่มุมอื่นๆข้าไม่อาจรู้ได้ จริงสิพวกมันมีความบ้าคลั่งที่คล้ายคลึงกับยักษ์สาสวรรค์โบราณ ข้ารู้สึกเหมือนกับว่าพวกมันอาจต้องการค้นหาบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในอาณาเขตแห่งเต๋าสวรรค์เพราะหากพวกมันต้องการทำลายหมู่บ้านร้อนร้อยบุปผาและเมืองมังกรเก้าสวรรค์ก็สมควรเคลื่อนไหวได้ทันที เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างใช้ความคิด แน่นอนว่าตระกูลเทพสวรรค์บรรพกาลและตระกูลเทพทพิภพมีความแข็งแกร่งมากพอไม่มีเหตุผลที่พวกมันต้องประกาศรับสมัครกำลังรบจำนวนมากเพื่อบุกไปยังอาณาเขตแห่งเต๋าสวรรค์เสียด้วยซ้ำดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่ากำลังรบจำนวนมากที่พวกมันรับสมัครจะถูกส่งตัวไปเผชิญกับอันตรายเพื่อแสวงหาสิ่งที่พวกมันต้องการ บรรพกาลเต่าท้าพิภพส่ายหัวช้าๆพวกเราทุกคนรู้เกี่ยวกับอาณาเขตแห่งเต๋าสวรรค์เป็นอย่างดีโดยเฉพาะตัวเจ้าหรือเจ้าสัมผัสได้ว่าอาณาเขตแห่งเต๋าสวรรค์มีสิ่งใดกำลังซ่อนอยู่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ